สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ในตัวการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ ของเจ้า Infinix Note 10 Pro เพื่อนๆหลายคนถามผมมาว่า บันทึกวิดีโอมันบันทึกเสียงเกม หรือบันทึกเสียงอะไรได้ไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นทีละขั้นตอนเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราเข้าไปตรงตั้งค่าในการบันทึกวิดีโอหน้าจอก่อนนะครับผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การบันทึกวิดีโอหน้าจอแบบมีเสียง ในการตัวเลือกนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าการบันทึกวิดีโอแบบไม่มีเสียงก็คือแบบหน้าจอไม่มีเสียงก็คือ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น บันทึกแค่ในวิดีโอหน้าจออย่างเดียวนะครับ ไม่มีสามารถเอาเสียงอื่นเสียงเกมเสียงวิดีโออะไรเข้าไปในตอนเราอัดได้ครับ แต่ถ้าการบันทึกวิดีโอหน้าจอแบบมีเสียงตอนที่ผมอัดตอนนี้นะครับ ก็สมมุติเราเล่นเกม ROV อย่างเนี้ย มันจะไม่เอาเสียงเกมเข้าไปในตัวบันทึกนะครับ มันจะเอาเสียงที่ออกจากลำโพงของเรา เอาไปยิงไปหารูไมค์นะครับ ก็คือมันจะเหมือนอารมณ์เราเปิดลำโพงนั่นแหละครับผมแล้วลำโพงมันเข้าไมค์ของเรา เสียงจะออกก้องๆ เสียงจะไม่ดีในการเล่นเกมครับ ผมไม่แนะนำว่าให้ cast เกมก็คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใช้โปรแกรมอื่นในการ cast น่าจะมีอันอื่นที่ช่วยได้ในการบันทึกเสียงเกมด้วย แต่ตัวนี้ไม่บันทึกเสียงเกมนะครับ ก็คือเสียงออกจากลำโพงปั๊บ มันจะเข้าไปในรูหูฟังหรือว่ารูไมค์นะครับผมทำให้เสียงมันไม่ชัด แต่ถ้าเราเสียบหูฟังปั๊บ เสียงไม่ได้เกมไม่ได้ยินครับได้ยินแต่เสียงเราเวลาเราพูดครับผม นั่นแหละผมว่าเป็นข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ ที่ผมเจอในการบันทึกวิดีโอหน้าจอ มันไม่สามารถบันทึกวิดีโอหากเล่นเกม เอาเสียงเกมเข้านะครับ บันทึกวิดีโอได้ แต่ไม่สามารถเอาเกมที่เราเล่นเสียงที่เราเล่นเข้าไปในตัวไฟล์วิดีโอได้ครับ เหมือนเพื่อนๆอาจจะเคยเล่นในรุ่นต่างๆครับ มันจะบันทึกเสียงเกมให้เราด้วย แต่รุ่นนี้ครับไม่บันทึกเสียงเกมครับจะเอาเสียงเกมที่ออกจากลำโพงของเราเข้าไปในรูไมโครโฟนทำให้เสียงมันไม่ชัด ตอนนี้ครับเสียงที่ท่านได้ยินก็คือเสียงจากไมโครโฟนของเจ้าเครื่องนี้เลย นี่แหละเสียงแบบนี้เลยครับเจาะก้องๆจะเป็นไงก็ลองคิดดูครับว่าเสียงมันเพราะไหมโดยรวมที่ผมใช้ในการบันทึกเสียง ผมว่าเสียงมันไม่ค่อยโอเคนะ เสียงมันไม่ดีเลยครับผมในการแบบรูแบบในการเราพูดแบบนี้ครับ เสียงมันจะก้องๆเช่นเอาไปเล่นดนตรีเอาไปบันทึกเสียงดนตรีเงี้ยไม่แนะนำครับ แต่คุณภาพในการบันทึกวิดีโอหน้าจอผมว่ามันดีมาก ก็คือมันสามารถรองรับสูงสุดได้ประมาณ 1080p 60 frame rate ถือว่ารองรับได้สูงสุดถือว่าโอเคมากครับ ในการบันทึกวิดีโอแต่การใช้เสียงการบันทึกเสียงไม่ดีเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ